เย้ ดอดกินก็เอาเห็ดมาแล้ว เย้ โอ้ย มีอีกไหม ได้เก็บเห็ดผึ้งแล้วทุกคน เห็ดผึ้งหวานมาแล้วเร็วมากปีนี้ อันนี้ขึ้นเขาไม่ได้เห็ด มาได้เห็ดในเมืองแฟร์แบงค์นะคะ ว้าว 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 ดีใจ เฮ้ย ดูเรามาแบบไม่ตั้งใจ แค่จะมาส่อง ดีนะเอาถุงมาด้วย เลิศเลิศเลิศ นี่อะไรเอ่ย ว้ายผึ้งหวาน เฮ้ย น่ารัก ว้าว ตะมุตะมิ อุ้ย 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 ดาริ่ง สวย สวย ยังเล็กๆอยู่เลย อุ้ยนี่ ปิดไปปิดไปปิดไป โอ้ย โอ้ย นี่ก็ใช่ โอ้ย โอ้ย ปิดไว้ก่อนไหม อันนี้น่าก็ใช่ โอ้ย ไม่เอาให้เปิด ใช่แหละ เดี๋ยวรอก่อน อุ้ย นั่นก็ใช่ นี่ยังเล็กอยู่เลยอ่ะ อุ้ย นี่ไง นี่ไง ดีใจ อู้ นี่ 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 อุ้ย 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 นี่ แถวนี้เยอะเลย ยังเล็กๆอยู่เลย อุ้ย เลิศ อุ้ย ดีใจ ดีใจ อุ้ย โชคดีที่มาแวะ เพราะเราขึ้นเขาเราไม่ได้เห็ดสักดอกเลย ว้าว อุ้ย ทุกคนมันเยอะมากเลย เห็นเยอะมากเลย เล็กๆอยู่เลย โอ้ บอกเลยว่าตรงนี้มันเยอะจริงๆ เห็นเยอะจริงๆ ไอ้เล็กๆเพิ่งขึ้นนะ นี่นี่นี่ นี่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  เนี่ยมันเล็กอยู่เลยอะ เยอะมากแบบเนี้ย อุ๊ย darling เอ๊ะอันนี้ใช่ไหม โอ้ยทุกคนมันจริงด้วย จริงด้วยแต่มันยังเล็กอยู่ เดี๋ยวดูดิว้าย อันนี้เอาแล้วกัน อันอื่นมันเยอะมากยังเล็กๆอุ้ย อุ้ยปิดไว้ อุ้ยเยอะมากบริเวณนี้ ไม่อยากจะเชื่อเลย นี่ทุกคนเจออีก นี่ อุ้ยเยอะมาก อันนี้ก็ยังเล็กอยู่ เล็กมาก เล็กมาก อุ้ย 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 อันนี้ อันนี้ ตรงนี้ก็น่าจะใช่เนี่ย อุ้ยยังเล็กอยู่ อันนี้เอาไหมเอาไปแล้วกัน โอ้ยทุกคนเยอะ โอ้ย โอ้ย โอ้ยดีใจ เฮ้ยปีนี้เห็ดผึ้งหวาน เยอะ มาเร็วมาก อันนี้ในเมืองนะทุกคน คนขึ้นเขาอุตส่าห์ไป ตั้งไกลไม่ได้ โอ้โห กว่าจะได้มาได้ โอ้โห สวยมาก ว้าว ว้าว สวยอ่ะ อุ้ยเจออีก เจออีก ว้าว อันนี้โอ้ยสองดอก อันนี้มีอันเล็กๆด้วย นี่ โอ้ โอ้ ดีใจมาเร็วมาก ปีนี้มาเร็วมาก ปิดไว้โอ้โหเยอะเลย ใช่ไหมเนี่ย อันนี้ใช่ไหมเนี่ย ว้าวจริงด้วยโอ้ยสวย ว้าว ทุกคน โอ้โหสวยมาก โอ้ยดีใจ ดีใจ คิดถูกมากเลยที่มาแวะ มาแบบ ไม่ตั้งใจ ว้าว โอ้โห ว้าวสวย ว้าว ทุกคน เห็ดปีนี้ลักออกแม้ มาเร็วเวอร์ นี่ ลักเถานี่ ฮะ โอ้เวท ดูนะ อุ้ย อันนี้น้อยกว่าลายอยู่ ทุกคนเห็ดเถาหลายหลาย เห็ดดินทุกคน เห็ดดินมีแต่ดอกงามๆ ดอกใหญ่ๆครับผม นี่ มันเห็ดผึ้งหวาน นี่เห็ดดิน นี่เก็บให้ดูนิดๆหน่อยๆนะคะ <laughs> ผึ้งขาลาย โอ้โห อันเนี้ยอร่อยแน่นสวย ผึ้งขาลายนะคะ โอ้โห ดีใจมาเร็วมากปีนี้ โอเคไป